ผมออกมาเขาร้อง
แค่สังหรือเจ้า
บอก
จริงเหรอ
กูชอบหยิก
โจทย์ใหม่ใบให้พี่ ว่าอะไร
สวัสดีค่ะ พบกับ ARIT PODCAST สำหรับ อี พี นี้ขอแนะนำหนังสือดีมีสาระเรื่อง จริง ๆ แล้วโลกดีขึ้นทุกวัน หรือที่รู้จักในภาษาอังกฤษว่า Factfulness เขียนโดย Hans Rosling พร้อมด้วยโอลา โรสลิง และอันนา เรลลุน แปลโดยณทีสาครยุทธเดช ช่วงที่หนึ่ง ปัญหาการมองโลกผิด หลายคนคงเคยรู้สึกว่าโลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยข่าวร้ายใช่ไหมคะ ทั้งสงคราม ความยากจน โรคภัย หรือสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรม แต่สิ่งที่หนังสือเล่มนี้บอกคือ ความคิดเหล่านั้นหลายอย่างไม่ตรงกับความจริง ตัวอย่างเช่น คนส่วนใหญ่มักเชื่อว่าความยากจนกำลังเพิ่มขึ้น แต่สถิติกลับบอกว่าใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาจำนวนคนที่อยู่ในความยากจนขั้นรุนแรงลดลงไปกว่าครึ่งหนึ่งแล้ว ช่วงที่สอง สิบสัญชาตญาณที่ทำให้เรามองโลกผิด หนังสือเล่มนี้พูดถึงสิบสัญชาตญาณที่ทำให้เราเข้าใจผิดเกี่ยวกับโลก เช่น สัญชาตญาณแบ่งโลกเป็นสองฝั่ง เรามักคิดว่าโลกมีแต่ประเทศร่ำรวยกับประเทศยากจน แต่จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่อยู่ตรงกลางกำลังค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ สัญชาตญาณความกลัว ข่าวสารมักรายงานเรื่องที่น่าตกใจ เช่นอุบัติเหตุ เครื่องบินตก หรือโรคร้ายแรง จนเราคิดว่าโลกอันตรายทั้งที่สถิติจริง กลับชี้ว่าเรามีความปลอดภัยมากขึ้นกว่าอดีตหลายเท่า สัญชาตญาณความเร่งด่วน เวลาเจอข้อมูลที่น่าตกใจ เรามักอยากตัดสินใจทันที ทั้งที่บางครั้งการหยุดคิด ทบทวน และดูข้อมูลจริงๆ จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น ช่วงที่สาม ทำไมต้องใช้ข้อเท็จจริง ฮันส์ โรสลิง ย้ำว่า การมองโลกด้วยข้อมูลไม่ได้ทำให้เราโลกสวยเกินจริง แต่ทำให้เราเข้าใจโลกอย่างมีเหตุผล และเมื่อเราเข้าใจถูกต้อง เราจะรู้ว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไร และควรแก้ไขอย่างไร ช่วงที่สี่ สิ่งที่ผู้อ่านจะได้รับ หลังจากอ่านเล่มนี้แล้ว เราจะได้เรียนรู้ว่า โลกไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิด ปัญหายังมีอยู่ แต่การแก้ปัญหาต้องเริ่มจากความเข้าใจที่ถูกต้อง และที่สำคัญ หนังสือเล่มนี้จะทำให้เรามีความหวัง ต่ออนาคตมากกว่าการจมอยู่กับความกลัว หนังสือ จริง ๆ แล้วโลกดีขึ้นทุกวัน เป็นเหมือนแว่นตาใหม่ที่ทำให้เราเห็นโลกอย่างเที่ยงตรง สดใสและเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ถ้าใครกำลังรู้สึกสิ้นหวังกับข่าวรอบตัว ลองหยิบเล่มนี้มาอ่านดูนะคะ อาจทำให้คุณยิ้มและมีกำลังใจขึ้นได้เยอะเลย สามารถติดตามอ่านได้ที่ ชั้นหนึ่งห้องสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เลขหมู่ หนึ่งห้าแปดจุดสาม ร แปดแปดจ สำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ